เดิมใช่ไหมฮะ
ยังไม่ยังไม่ได้จำ
ไม่มี สั่ง
ใช่ฮะ
ยังไม่เรียนจำเลย
เราถือว่าเราได้ upward dog เลยครับคุ้มเลยนะ upward dog ดี
ใช่
ทีนี้เนี่ย ถ้าสังเกตครูเวลาครูจะทำ upward dog เนี่ยเรารู้สึกไหมว่าครูแบบ ครูยังไม่เก่งๆเลย ออกมาเมื่อกี้ที่เมื่อกี้ที่เรา flat back เนี่ย ถูกไหม เราคิดว่า เมื่อกี้เราอยู่ท่านี้เราทำ flat back อ่าเห็นไหมฮะถูกต้องไหมเราเริ่มใช้ตรงนี้เบาแล้วถูกไหมตาเรามองเราไม่ใช้ตรงนี้ถูกไหมฮะเมื่อกี้ที่ flat back เราไม่เก่งตรงนี้ถูกป่ะฮะเออเราทำแล้วโอเคถูกไหมฮะอย่างนี้ถูกไหมฮะ สมมติเราฝึกมาสิบปีเราโดดอย่างนั้นมันไม่ไปสักทีเออเราก็ลองเปลี่ยนแบบนี้บ้างไม่เห็นเสียหายถูกไหมฮะแบบนั้นถูกต้องไหม
ถูกต้องค่ะขออีกรอบได้ไหมคะ
ได้ฮะ ขอให้ตั้งท่าตั้งท่าตั้งท่าหาย่อขาเตรียมจะโดดครูบอกให้ทำยังไงคุณรู้หรือเปล่า
เออ
ครูจะพูดอย่างนี้
ยกเข่าเก็บ
อย่ายืดไหล่เดี๋ยวไม่เตรียมยืดไหล่แล้วเห็นไหมเปิดอกอ่ะ ครูบอกว่าให้เตรียมที่จะ ยืดตรงนี้ตรงนี้เก็บเข้ามา ใช่ไหมไอ้ตรงนี้อยู่นี้นะอย่ายืดไหล่นะ ยืดตรงนี้เก็บอันนี้เข้ามาใช่ป่ะอ่ะไป แล้วเราทำอย่างที่ครูบอกไหม
ได้ไหมคะ
รู้สึกเราติดตรงไหนบ้างยังแรงขาดตรงไหนเมื่อกี้เนี่ย
ยังไหลยัง
ยังรู้สึกว่าตรงนี้ไม่ได้เก็บเข้าไปถูกไหมอ่ะอย่างเงี้ยเราจะรู้ว่าเฮ้ยเออเราพลาดเราก็จำหลายครั้งเราก็จะทำประมาณอย่างนั้นพอเข้าใจใช่ป่ะเออแบบนี้
ใช่
มันไม่สามารถที่แบบครั้งเดียวแล้วปุ๊บเราจะจับ feel แต่เราจะจับ feel ได้ว่าเฮ้ยตอนที่ flat back เนี่ยครูให้ยืดตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้ยืดถูกไหมพอยืดตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ยืดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยตรงนี้มันถูกเก็บเข้ามาเห็นไหมฮะ พอท้องเราแฝงเข้าไปตรงนี้ไอ้ตรงนี้มันเข้ามาอย่างนี้ตอนที่เราจะเตรียมจ้ำไปเราก็จะเตรียมที่ยืดตรงนี้ตรงนี้จะเก็บเข้ามาพอเราจะโดดไปปุ๊บเราก็ยืดตรงนี้ตรงนี้เราเก็บเข้ามาเหมือนเดิมก็ยังทำเหมือนเดิมอย่างนี้อยู่จนจนไปเนี่ย ตรงนี้ก็อย่าไปเกร็งมันเหมือนเดิม อย่ายืดไหล่ อ่ายืดไหล่นี่จบเลยเราจะ balance ตัวไม่ได้
ข้างหลังมันชายังไง
ตอนนี้เราจะโก่งตรงนี้เห็นไหมเราเราไม่ได้ยืดท้องตรงนี้ไม่เก็บตรงนี้เข้ามาใช่ไหมอ่า
ตอนแรกก็เกร็งไว้เรียบร้อย
ตอนที่เตรียมจะไปเนี่ยเราก็ที่พยายามที่จะ
ก็เออ เปลี่ยนเป็นสี
เก็บท้องตรงนี้ตรงนี้อย่าเข้ามาอย่างนี้ ใช่ฮะโก่งอยู่ตรงนั้นเราจะรู้ใช่ไหมตรงนี้ก็จะไม่มีแรงใช่ไหมเอาใหม่อีกทีนะทีนี้ตอนนี้ตรงนี้ไม่ต้องสนใจละอ่ะเปิดอกในหน้า ตอนที่เราโดดไปเนี่ยเราจะใช้เรายังเปิดอกอยู่ตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะจ้ำสวนไม่ถึงใช่ไหมแต่รู้สึกเราจ้ำเรายังเปิดอกนี้ไปได้ เห็นไหมมันมีแรงต้านถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นเราเปิดอกอยู่แล้วยังเก็บตรงนี้ใช้ตรงนี้เราก็จะโอเค โก่งถูกไหมเราไม่ได้เก็บเพราะฉะนั้นเราก็เลยฝึกอย่างนี้ พอเราเริ่มรู้วิธีอันไหนที่เรายังทำทำไม่ได้ปุ๊บเรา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 นึกได้แบบนี้เราก็จะปรับเปลี่ยนร่างกายเราถูกไหม เพราะบางทีเราเราเคยชินกับว่า
ฮะมันลงไหล ค่ะกำลังต้อง
โก่งหลัง
ต้องจำไว้ว่ามันจะต้องต้อง
ถูกไหมฮะ โก่งหลังก็ไปได้เหมือนกันแหละแต่เราก็ลองเฮ้ยลองทำแบบนี้บ้าง
ยืดไหล่ไว้ตลอดเก็บท้องไว้ตลอด เกร็งหน้าท้องยืดไหล่เกร็งหน้าท้องยืดไหล่
ใช่ไหมฮะ ใช่ครับ กด
ได้
ตอนนี้อ่ะชื่ออะไรฮะ
เป้าหมายเลยค่ะเราฝึกนะ
มุกจับ อันนี้ของใคร
ที่ฝึก
จับดีๆจับข้างเดียว
คือเราไหลมันจะลง
ถ้าเราไปอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย
มันจะ
เห็นไหมเราจะใช้ไหล่
สมมติว่า ตอนหายเราจะจำอะไร
แต่ถ้าเราโฟกัสอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย
เราต้องจำความรู้สึกว่าเราไม่ลงไหลเราไว้
ถูกต้องไหมฮะเราพยายามที่จะ นี่หรอฮะเราพยายามที่จะใช้ตรงนี้ถูกไหมฮะ
แล้วไหล ตอนที่เราจำมา
ต้องยืดขึ้นไป
เราต้องให้ไหลเราเปิดขึ้นหมดเลย
ก็คือสมมติถ้าเราไปอย่างเงี้ย ถ้าเราเราไม่
แบบ
เราไม่เราอกไปแล้วตรงนี้เรายืดตรงนี้เราก็จะปล่อยอกเราจะไปอย่างนี้มันก็จะไปอย่างนี้นึกออกป่ะมันไม่มีอะไรเลย กิ้ง
ใช่อยู่กับก้น ใช่ไหมใช่
ต้องโดดกันเป็นร้อยร้อยพันพันนะ
ถ้า มันไม่มีกำลัง
ของครูผ่านมาครูก็ต้องไปร้อยเป็นพันจริงไหมฮะถ้าเราฝึก